ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ รวมถึงเพื่อนๆทาง YouTube และผู้ที่สนใจด้านการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ มาเมื่อนี้ก็มีเครื่องขยายมาเครื่องหนึ่งนะครับ เจ้าของเพิ่นบอกว่าดังข้างเดียวนะครับ เครื่องก็ใส่มาหึงแล้วนะครับมีแต่ฝุ่นแต่ดินนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตทำการเปิดฝาดูก่อนนะครับว่ามีรอยไหม้รอยช็อตหรือบ่นะครับ รู้สึกว่าจะบ่เห็นหยังครับมีแต่ฝุ่นนะครับ เดี๋ยวเช็คเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวขอทำความสะอาดก่อนนะครับ ฝุ่นมันหลายนะครับ แบบนี้นะครับ ครับเต็มเลยครับ นี่ครับภาคเอาพุตนะครับ เป็นไบโพล่าทรานซิสเตอร์นะครับ รุ่นนี้นะครับ มีแปดตัวนะครับ เอาพุตนี่ครับตัว C เพิ่นกะหมื่นไมโครแปดสิบโวลต์นะครับแต่บ่ไหวนะครับ ขอทำการเป่าฝุ่นก่อนนะครับจากนั้นนะครับเอามิเตอร์มานะครับตั้งย่านโอห์มนะครับ สังเกตจะเห็นฟิวส์นะครับ จุดนี้นะครับ มีสามตัวนะครับ ฟิวส์ที่จ่ายไฟให้ภาคขยายนะครับ จะทำการวัดเบื้องต้นนะครับ ตัวเลขบ่ขาดนะครับ ตัวที่สองก็ไม่ขาดนะครับ ตัวที่สามก็บ่ขาดครับ ถ้าฟิวส์ไม่ขาดนี่ก็คิดว่าทรานซิสเตอร์น่าจะไม่ช็อตนะครับ ผมก็เลยลองเสียบไฟเบิ่งนะครับ เพราะว่าฟิวส์บ่ขาดนะครับ ทีนี้ลองเปิดเครื่องเบิ่งนะครับ เบิ่งอาการนะครับ จะมีควันมีอย่างขึ้นอยู่บ่นะครับ นี่ครับ อาจจะเป็นเส้นผมบางภูเขาก็ได้นะครับ นี่ครับ ไฟสัญญาณก็ขึ้นปกตินะครับบ่ติดแดงนะครับ เป็นเหตุให้สงสัยนะครับ แบบนี้นะครับทรานซิสเตอร์ก็น่าจะไม่ช็อตนะครับ แถวนี้นะครับ ดูนะครับ ผมสิเล็งเบื้องตัวนี้นะครับ ตอนนี้นะครับ ผู้ต้องสงสัยนะครับ ตัวดำๆตัวนี้นะครับ มันจะเป็นรีเลย์นะครับ เป็นสวิตช์ปิดเปิดลำโพงนะครับ นี่ครับ ตัวลำโพงนะครับ ตัวนี้คือเกณฑ์ของเครื่องขยายนะครับ เพิ่นไว้ปรับความถี่นะครับ ตัวนี้ ด้านหลังนะครับ ตัวนี้คือด้านหลังนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้สงสัยนะครับ ตัวนี้นะครับ ตอนนี้จะทำการแกะนะครับ เปิดฝานะครับ แกะเบื้องด้านล่างมานะครับ ลายวงจรนะครับ อาจจะมีอย่างผิดพลาดนะครับ เดี๋ยวเช็คเบื้องนะครับ คือเครื่องนี้นี่ยังบ่เคยซ่อมจักเทื่อนะครับ ยังบ่มีรอยแกะน็อตเลยนะครับ ปกติถ้าไบโพล่าทรานซิสเตอร์เสียนี่ฟิวส์จะช็อตจะขาดนะครับ แต่ตัวนี้ไม่ขาดนะครับ ผมก็สงสัยนี่นะครับ ตัวสวิตช์ลำโพงนี่นะครับ วงจรป้องกันลำโพงคนตัดต่อไว้ตัดต่อนะครับ ตัดต่อสายลำโพงนะครับ อัตโนมัตินะครับ เป็นรีเลย์นะครับนี่ครับ สายลำโพงที่ผ่านมาจุดนี้นะครับ นี่ครับข้างนึงก็มาข้ามมาจุดนี้นะครับนี่ครับ นำลายวงจรด้านล่างนะครับ ไม่รู้จะเห็นอยู่ครับมันไกลนะครับ ครับเบิ่งใกล้ๆครับ นี่เดี๋ยวเบิ่งชัดๆเลยครับเนี่ยลายวงจรครับมีตะกั่วครับเพิ่นบัดกีนะครับ นี่ครับมาชัดๆเริ่มเห็นแล้วครับรูโบนะครับ คิดว่านะครับน่าจะใช่แล้วนะครับนี่ครับ โรงงานบัดกีมาหน่อยนะครับ ตะกั่วมานิดเดียวนะครับ นี่ครับ นี่ครับ มีรูนะครับ ตรงจุดบัดกีขาดีเลย์นะครับ แต่ก็อาจ จะเกิดจากความร้อนก็ได้นะครับ แล้วตะกั่วมันไหลออกนะครับ นี่ครับต่อไปสายพุ้นนะครับข้างนั้นข้างนี้ก็ มาขานี่นะครับ มันบัดกีบติดนะครับ มีรอยนะครับ เห็นมีรูนะครับ เดี๋ยวผมทำการบัดกีตะกั่วเข้าไปใหม่นะครับ ให้มันเต็มก่อนนะครับ เพื่อหายสงสัยนะครับ จุดนี้นะครับ เพราะว่าเครื่องยังไม่เคยซ่อมจากเทื่อนะครับ อาจจะโรงงานเพิ่นบัดกีฟ้าวนะครับ ตะกั่วหลุด บสั้นกับเปิดจนฮ้อนนะครับ แล้วตะกั่วมันหลุดออกนะครับ ร้อนเกินนะครับ แต่มันก็เป็นไปได้น้อยนะครับ แต่ก็ขอ ตรวจสอบเบิ้งนะครับ นี่ครับ การเช็ค หน้าสัมผัสดีเลย์นะครับ เดี๋ยวผมใช้มิเตอร์นะครับ ตั้งย่านโอห์มนะครับ มาวัดตรงจุดที่ตัดต่อลำโพงนี่แหละครับ มันบ่มีสายคีบนะครับเลยบัดกีติดเลยนะครับ ติดนะครับ แล้วก็รอนะครับ นี่ครับ ตั้งมิเตอร์ย่านโอห์มนะครับ โอ้สิเห็นอยู่บนครับเดี๋ยวขยับมาหน่อยนึงนะครับ จากนั้นนะครับ ผมจะเอาไฟจากแรงจ่ายด้านนอกนะครับ สิบสองโวลต์นะครับ เพราะว่าดีเลย์สิบสองโวลต์นะครับ มาจ่ายให้ดีเลย์นะครับ ถ้าเข็มมันขึ้นแบบนี้นะครับ แปลว่าหน้าสัมผัส ได้นะครับนี่ครับ เข็มขึ้นนะครับ เข็มมิเตอร์ขึ้น แปลว่าหน้าสัมผัสทำงานนะครับ ติดตัดต่อได้นะครับ นี่ครับ สรุปว่า ตะกั่วเพิ่นบดบัดกี่มานะครับ ขานั้นนะครับ บัดกี่มาน้อยนะครับ มันก็เลยสายลำโพงมันเลยไม่ถึงกันนะครับ ผมก็เลยทำการเพิ่มตะกั่วไปแล้วนะครับ แต่เพื่อความมั่นใจนะครับ เดี๋ยวทดสอบอีกครั้งหนึงนะครับ เพราะว่าดีเลย์รุ่นนี้มีสองข้างนะครับ ลำโพงซ้ายขวานะครับ เดี๋ยวเช็คอีกครั้งหนึงนะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ กับบัดกีคือเก่านะครับ ต่อไปอีกฝั่งหนึงนะครับ ฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับ ตะกั่วเพิ่นก็เป็นตะกั่วด้านนะครับมาจากโรงงานนะครับบัดกี่ยากนะครับ บ่ค่อยติดนะครับ เหมือนเดิมนะครับ นำไฟจากแรงจ่ายด้านนอกครับสิบสองโวลต์นะครับมาจิ้มที่ขารีเลย์นะครับ ขาคอยมานะครับ นี่ครับทำให้หน้าสัมผัสมันติดนะครับ ผมตั้งย่านโอห์มนะมันขึ้นแปลว่ามัน รีเลย์ใช้ได้นะครับแบบนี้ ก็สรุปว่า หน้าสัมผัสรีเลย์ของเราใช้ได้แล้วนะครับทีนี้เราก็ทำการปลดออกนะครับ แล้วก็จะทำการ ประกอบคือเก่านะครับนี่นะครับจุดที่สายลำโพงนะครับเพิ่นตะกั่วบ่มีนะครับตะกั่วเพิ่นหลุดนะครับ อาจจะ คือที่ว่าขั้นแรกครับมาจากโรงงานหรือว่ามันร้อนแล้วหลุดเองนะครับ จะทำการประกอบฟังเสียงนะครับทีนี้นะครับจะมีเสียงอยู่บ่นะครับเพราะว่าตอนนี้รีเลย์เรา สมบูรณ์แล้วนะครับทำการ ต่อแล้วนะครับ เพราะว่าภาคขยายเพิ่นบ่ได้เสียนะครับเปิดมามันจะ เคเบิดนะครับ แค่เสียงไม่ออกหนึ่งข้างนะครับเพิ่นบอกเจ้าของเพิ่น นี่ครับ ทำการมาเบิ่งด้านหลังพร้อมนะครับ เดี๋ยวใส่น็อตตรงไดโอดก่อนนะครับเพราะว่ามัน ใส่น็อตมาพร้อมนะครับตรงแผงวงจรนะครับเดี๋ยวมันหลุดนะครับ ขยายรุ่นนี้ก็รู้สึกว่า จะมีคนใช้หลายอยู่นะครับเพราะว่ามันน้อยนะครับ บ่บ่ใหญ่นะครับบ่หนักนะครับเวลาเอาไปเปิด นี่ครับ เดี๋ยวดูด้านหลังนะครับเดี๋ยวทำการ เอาสายลำโพงมาต่อนะครับ ตรวจสอบนะครับแต่ผมก็ต่อข้างเดียวนะครับลองทีละข้างนะครับเพราะว่า ลำโพงผมมีข้างเดียวนะครับ แต่ก็ใช้ลองมึงทีละข้างนะครับ ย้ายเอานะครับ แต่ก็ขออนุญาตบอกไว้ก่อนนะครับ สิบ่ได้เปิดเพลงนะครับเพราะว่า เดี๋ยวผิดลิขสิทธิ์นะครับ ผมจะทำการ เปิดสัญญาณเสียงนะครับ ให้เบิ่งไฟเอานะครับเพราะว่าเสียงเพลงออกมาในผิดลิขสิทธิ์นะครับนี่ครับจะมีเสียงแบบนี้นะครับตุ๊ดๆ นะครับเสียงมันสิตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดนะครับ คือว่าขยายทำงานแล้วนะครับแบบนี้นะครับ สามารถขยายสัญญาณเสียงได้แล้วนะครับแบบนี้ นะครับ ข้างนี้ยังบ่ได้ต่อนะครับ เดี๋ยวเอาชัดๆเอาต้นสัญญาณแห้งๆครับจากโทรศัพท์นะครับ ก็เป็นสัญญาณเพลงครับแต่ว่าผมให้มีเสียงออก มานะครับ เบิ่งแค่ไฟนะครับ เพราะว่า ปัญหาลิขสิทธิ์มันหลายของมือนี้นะครับ นี่ครับ เร่งแห้งๆบ่ได้ผ่านปีนะครับผ่านแค่โทรศัพท์นะครับ นี่ครับสัญญาณเสียงมาแล้วนะครับมีไฟขึ้นกระพริบกระพริบนะครับ แต่ในการทดลองจริงผมเป็นเสียงเพลงอยู่นะครับ แต่บ่ให้ออกมาในนี้ได้นะครับ เพราะว่าผิดลิขสิทธิ์นะครับนี่ครับ ปัญหาเพิ่นหลายนะครับ นี่ครับโอเคนะครับ ใช้ได้แล้วนะครับ อาการนี่คือบริเปลี่ยนอะไรจากอันนะครับ ขอบคุณครับ